สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่คือเกม Grim Soul นะครับ เป็นเกมแนวยุคมืดนะ ก็ลักษณะการเล่นก็คล้ายๆกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม คืออันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะ <laughs> สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอเล่นไปสักพักก่อนแล้วกันนะ ดูซิว่ามันจะถูกจริตเราหรือเปล่านะครับ เล่นแล้วสนุกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยว <laughs> แล้วทำไมชุด เอ่อ ทำไม <laughs> ไม่ทำกางเกงให้มันดีๆไปเลย แบบกางเกงแบบอาจจะเป็นผ้าก็ผ้าไปเลยนะ อันนี้มีเปิดขึ้นมานิดนึงด้วยนะ <laughs> อันนี้เราเลือกเพศได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาเพศนี้แหละ เพศชายเรานี่แหละนะ แล้วก็เอาผมทรงเห็ดครับ หรือกะลาครอบ มันต้องทรงนี้แหละนะ มีเคราหน่อยนึงครับ สีผมเอาสีดำดีกว่า สีปกตินี่แหละนะ สีผิวอะโอ้ อันนี้ก็ดำไป เดี๋ยวแบบไปเล่นตอนกลางคืนมันไม่เห็นไง อ่า นี่คำไปนิดนึง ประมาณนี้ไหม น่าจะดีนะ แล้วอันนี้คืออะไรอะ skill เริ่มต้นเอาอะไรดี วิ่งไว อ๋อ มันกดค้างแล้วมันบอกอยู่ครับว่ามี skill อะไรบ้างอะอืม skill เริ่มต้นมันให้ฮิวเลือดมามั้ง อันเนี้ย งั้นเราเลือกอันนี้ละกัน แล้วอุปกรณ์เริ่มต้น เอาอะไรดีอะ คือในเกมเนี่ยเราไม่รู้ไงว่า item อะไรอะมันใช้ในการต่อสู้แล้วก็ item อะไรที่มันสำคัญสำคัญบ้างนะครับ ไม้นี่น่าจะฟาร์มได้เนาะ คราดกับไอ้เคียวนี่น่าจะใช้เป็นอาวุธ อันนี้น่าจะเป็นฮิวเลือดหรือเปล่า เอาชุดไหม หรือจะเอาอาวุธดี แต่ชุดเราก็น่าจะ craft เองได้ อาวุธก็เช่นเดียวกัน เอาอาวุธไหม โอเค Grim Soul Survival โอ้โห ภาพก็สไตล์คล้ายๆกันนะครับ แต่อาจจะออกแบบมาให้แตกต่างกันนิดนึงนะ ก็จะย้อนกลับไปอีกยุคนึงเลยนะครับ เป็นยุคที่ยังมีข้าทาสบริวารอยู่นะ แต่เป็นสไตล์แบบไม่ใช่สไตล์ไทยอะ เป็นสไตล์ต่างชาตินะครับ โห แล้วตัวอักษรเล็กมาก ลองอ่านดูนะทุกคน <laughs> เหมือนจะต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะ เหมือนกับ quest อ่า ในเกม Last Day นะครับ มีพวกคัมภีร์ด้วย ก็ถ้าเป็นมือใหม่นะ ก็จะประมาณว่าทำตาม quest ของเขาไปก่อนนะครับ มีอาวุธ มีกางเกง แล้วก็มีอะไรเนี่ย ถังนี่คืออะไรวะ <laughs> เก็บไม้อะ เริ่มได้ไปแล้วนี่ อ่า โอเค ผู้หญิงข้างบนคือใครอ่ะ เราเก็บไปเรื่อยๆนะ เนี่ย เห็นไหมมันมีวิธีบอกอยู่ครับ ทีนี้ทำขวานเพื่อตัดไม้ อ๋อ นี่ไง อันนี้ก็คือโซน craft นะครับ หน้าเมนู craft นะ ก็เก็บ อืม เฮ้ย แต่ใช้หินแค่สองก้อนเองอะ แต่ใช้ไม้สี่อันนะ ถ้าในเกม Last Day มันสามสาม อืม วี ไอ พี อ๋อ ไม่เติมจ้า เราจะเล่นสายฟรีจ้า ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้จะเล่นไปถึงไหน <laughs> จะให้เราเติมก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะ สร้าง pickaxe หิน อีเตอร์หรือเปล่า อีเตอร์ อีเตอร์ อ๋อ โอเค เกมนี้ชื่อว่า pickaxe อ่ะ โอเค ได้หมดอะ อันนี้น่าจะเอาไว้ทุบหินนะ เกมมันสไตล์เดียวกันนะ มันก็ใครมีพื้นฐานจากเกม Last Day on Earth ก็น่าจะเล่นเกมนี้ได้แบบค่อนข้างง่ายอยู่นะ เหมือนเลยเห็นมา แบบทรงบ้านก็น่าจะเหมือนกันนะครับ พื้น กำแพง กำแพงมีประตู แล้วก็กำแพงมีรูนะครับ อารมณ์ประมาณว่าช่องหน้าต่างอะไรเงี้ยนะ สร้างไปก่อนแล้วกัน มันให้สร้างอะไร แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งเอาทีหลังนะครับตรงนี้มันคืออะไร คนขี้เรื้อนเหรอ อ่ะ เดี๋ยว <laughs> เก็บทั้งหมดกับเอาทั้งหมดอ่ะ เอาละ ปุ่มมันแบบงงๆนิดนึงนะ ยังงงเพราะปุ่มนี่แหละ ม้วนคัมภีร์ ม้วน ม้วน เป็นม้วนอะไรเหรอ อย่าลืมหาหีบมาใส่ของ อันนี้คราฟหีบแน่นอนครับ หีบไพร่ โอ้โห อันนี้คือเราเป็นชนชั้นไพร่เลยเหรอ <laughs> น่าจะแบบเหมือนประมาณว่าเราโดนลงโทษมาให้แบบโดนเนรเทศให้ออกมาจากในเมืองนะครับ ถามว่าน่าเล่นไหมมันก็น่าเล่นอยู่นะ แต่ว่า อืม เริ่มต้นเกมก็เหมือน Last Day เลยนะ กล่องใส่ของปั๊ม เอ้ย กระเป๋าใส่ของได้ประมาณนี้นะครับ แสดงว่าอาจจะมีกระเป๋าดำนะ แต่กระเป๋าดำของเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หีบวางบนไม้ โอเค เอาของใส่หีบ ทำ quest เสร็จเราก็จะได้ของนะครับ ตอบแทนนะ อันนี้ขออนุญาตไม่อ่านออกเสียงนะทุกคนคือ <laughs> มองไม่เห็น ถุงผ้าลุ่งลิ่ง กรงไดวูฟ อันนี้พออ่านได้แต่พอตัวเล็กกว่านี้อ่านไม่เห็นแล้ว เพราะว่าตอนเล่นก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มาทำคลิป มาทำคลิปต่อทันทีนะ มันก็จะได้อารมณ์ในช่วงทำคลิปอยู่ครับ มีหญ้ามีเบอร์รี่เหมือนกันนะ เจ้าอาจจะได้พบกับสิ่งมีเนี่ยเห็นไหมผมอ่านไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> ว่าจอตัดต่อมันเล็กไง น่าจะต้องให้เราทำคบเพลิงใช่ไหม เพราะว่าอาจจะเจอสิ่งมีชีวิต แปลกๆพิสดารอะไรก็ว่าไปนะ มีกรงนกด้วย อ๋อ ส่งข้อความกันทางนก โอเคครับ โห นี่มันยุคเก่ามากเลยนะแบบนี้ ยุคที่แบบว่ายังไม่มีรถติดต่อกันทางนกพิราบอะทุกคน ต้องทำพื้นอีกเลเวลหนึ่งใช่ไหม หรือพื้นธรรมดาก็วางได้ อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวผมก็ต้องกำจัดไอ้พวกต้นมงต้นไม้อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะเนี่ย ที่เราใช้เราใช้เทคนิคเดิมได้ไหมแบบว่าฆ่าไอ้คนขี้เรื้อนแล้วก็เอาของไปเก็บที่คนขี้เรื้อนนะ <laughs> มันน่าจะได้นะ เอ๊ะทำไมมันไม่ตัดวะอืมให้ไปที่กรงนกครับ อ๋อหาของมาเติมไปเอาที่ไหนอ่ะ ยังขาดอีกเยอะเลยอ่ะ พบแผนที่เขตแล้ว เราต้องออกนอกโซนใช่ไหม แล้วความรู้เรื่องไพร่ธาตุนี่คือเราแบบต่ำมากๆ จะใช้ศัพท์ถูกไหมเนาะ อ่ะ โอเคครับ มีเติมด้วย สตรีเหล็ก เหรียญตราเทวทูตเลือด ซุปต้นหอม ตาแห่งล่าเลือดขนาดใหญ่ ยังไม่ใช้ครับ เขาบอกให้เราออกนอกแมปนะ แต่ว่าเรายังไม่ไปเดี๋ยวเราขอฟาร์มก่อนได้ไหม เหมือนว่าเราต้องทำกล่องเพิ่มไปอีกสักหนึ่งกล่องนะครับ เพื่อเก็บของ สไตล์เดียวกันเลยกับเกม Last Day on Earth เนาะ แต่ทุกคนสังเกตนะว่าไอ้เกจ อัพเลเวลครับ มันอยู่ทางซ้ายมือเห็นไหม มุมทางด้านซ้ายมือนะ ถ้าเป็นของ Last Day on Earth เขาจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ เจออีกแล้ว เอ้ย อันนี้เป็นตัวอะไรอะ กวางอะ กวาง โอ้แต่กวางของที่นี่เขา เขาสวยกว่าเกม Last Day แล้วนะ อันนี้แร่ครับ แร่ทองแดง ของรับแร่อะไรนะ แร่เหล็กใช่ไหม เดี๋ยวเราสร้างหีบอีกสักอันดีกว่านะทุกคน แล้วก็เอาของเก็บครับ ไม่งั้นมันจะรกไง ตอนนี้เรามีแค่กระเป๋าเลเวลหนึ่งนะ ใส่ของได้น้อยครับ ใส่ได้แค่สิบห้าชิ้นเอง ต้องสร้างหีบใหม่สักอันหนึ่งครับ หาต้นไม้อีกสองต้น อีกต้นหนึ่ง โอเค สร้างหีบแล้วเดี๋ยวเราไปโซนด้านนอกกันครับ ถ้าเป็นเกมลาเตียเนี่ย ช่วงต้นเกมเราจะออกไปเจอเครื่องบินใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้เราจะออกไปเจออะไรวะ เกวียนป่ะ เกวียนหรือไม่ก็ เรือพังอะ สมัยก่อนน่าจะเดินทางทางเรือนะ กับเกวียน การเดินทางบนหลังม้า โอเค ต้องการคำใบ้หรือไม่ คาราวานที่ถูกโจมตี เฮ้ย อารมณ์ประมาณอะไรนะ ขบวนที่ถูกโจมตีครับ ขบวน เอ่อ ขบวนที่ถูกทำลาย คาราวานที่ถูกโจมตี โจมตีด้วยอะไรฮะ อีแร้งเหรอ ไม่ต้องแจ้งเตือนจ้า เกมการ์ด ต้องเลเวลสิบเท่านั้น คาราวานที่ถูกโจมตี เอ่อ อ๋อ แต่ของเขาเวลาจะออกนอกแบบมันเป็นหมอกนะครับ แต่หีบก็เยอะนะเนี่ย กวาง ฟันไปเลยแล้วกัน ชอบ เดี๋ยวเราต้องหาเสื้อผ้าใส่ก่อนนะเนี่ย มันรู้สึกโล่งๆไหม มีแค่ผ้าพันช่วงล่างนิดเดียวเอง อืม กดผิดทุกทีเลย โอ้ย ซากกวาง อีแร้งมันกินนะนะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ ซากกวางมีพวกนี้ด้วยนะ ทุกคนดูดิ มีน้ำ มีอะไรพวก มีด้วยเห็นไหม ไม่เหมือนกับไอสัตว์ในเกม Last Day on Earth นะ มันจะ drop แค่สองอย่างก็คือเนื้อกับหนัง แต่อันนี้ drop อย่างอื่นด้วยครับ พวกเชือก พวกน้ำอะไรเงี้ยนะ เกวียน ในเกวียนมีอะไร มีหมวก มีหูดครับ แล้วก็กะโหลก เอาไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ดาบ ไอ้น้ำผึ้งนี่คือเราเอาไปฮิวเลือดตัวเองได้นะ เฮ้ย แต่ยังไงเราก็ไม่โปรแล้วครับ เพราะว่าเรามีฮูดใส่แล้ว แล้วคือตอนเนี้ย คือที่ลำบากอย่างหนึ่งก็คือเราไม่รู้ไงว่าไอเทมอะไรตอนเนี้ยที่มันสำคัญบ้างนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราเอากลับไปแล้วมันแบบกลับมาอีกทีของมันหายอย่างเงี้ย เราจะทำอย่างไรต่อไปนะ มีเบคอนด้วยนะ หนังฟอก หนังฟอกนี่น่าจะเอาไปทำอาวุธกับเสื้อมั้ง ยาดอง คือไม่มีความรู้ในเกมนี้เลย มาเล่นแบบงูปลาเลยนะ คืออ่าตอนทำคลิปนี่ก็คือ มีน้ำมูกนิดนึงทุกคน <laughs> มีเสลดที่คอนิดนึงนะ เสียงอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ต้นหอม กินได้ เหมือนกับว่าตอนนี้ที่เราออกมาเนี่ยก็คือเพื่อหาชิ้นส่วนในการประกอบกรงนกนะครับ แต่มันใช้อะไรบ้างวะ ไม้พาย ซ่อม มีช้อนกับซ่อมด้วยเหรอ ดีบุก เราต้องเอาอะไรกลับบ้างเนี่ย เอาคิดง่ายๆนะ กรงนกใช้อะไรบ้าง เราก็เอาอันนั้นกลับไปก่อน แล้วนอกนั้นก็คือพวกอาวุธนะครับ เสื้อผ้าถ้าเราเจอเราก็ใส่เลยละกัน ได้กางเกงแล้ว ไอ้กรงนี้น่าจะได้ใช้มั้งเนี่ย ขวดเปล่าไม่ใช้ กะโหลกเอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ เข็มกลัด มีอะไรด้วยเนี่ย คนขี้เรื้อนนะครับ เฮ้ยแต่มันร้องแห่ด้วยนะ ชิ้นส่วนแผนที่ปริศนา เดี๋ยวก่อนนะ ซอมบี้นี่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยเหรอ แต่สมัยก่อนเขาเรียกคนขี้เรื้อนนะ แต่ว่าใน ยุคของเราก็เรียกว่าซอมบี้เนาะ Morning Star ลูกตุ้มอะ น่าจะมี damage เยอะ เอาไปแทนคบเพลิงแล้วกัน มีโซ่ด้วย ใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ ตอนแรกจะเอาหมวกครับ แต่รู้สึกว่าใส่ฮูดน่าจะเท่กว่า เก็บเอากลับบ้านแล้วกัน ต้นหอมอีกแล้ว เราน้ำผึ้งเก็บไปครับ โหดูดิมีอีกหลายกล่องอะแต่ว่าของเราเต็มเต็มกระเป๋าแล้วนะ วัสวัสดุ ผ่านด่านภาคี เฮ้ยแต่มันสำคัญไหมทำไมมันมีกรอบสีเหลืองด้วยเอ้ยสีส้มๆด้วย เคี้ยว นาฬิกาทรายเอาไปทำอะไร น่าจะแบบ เอาไว้ใช้แบบเราปะเอาไว้ย่อยปะ แต่ยุคนี้มันไม่น่ามีไอ้ที่รีไซเคิลมั้ง กดผิดทุกรอบเลยอะ คือคือถ้าเป็นเกม Last Day อะปุ่มที่ใกล้ๆกับกระเป๋าเราอะนะมันจะเป็นการเก็บทั้งหมด แต่ในเกมนี้ก็คือมันเป็นการแบบเอาของจากกระเป๋าเราออกไปให้หมดอะ เก็บทั้งหมดกับเอาทั้งหมดเห็นไหม มันงงนะ ใช้ศัพท์แบบ ก้ำกึ่งกันนิดนึง เทียน คือไม่รู้เลยว่าเราต้องเอาอะไรกลับไปบ้าง ไกลหมดยังเอ่ย ตรงนี้เราเปิดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ได้เปิดเกวียน ถุงมือครับ อันไหน damage แรงกว่ากันนะ ไม่ใช่ damage ป้องกันดีกว่ากันนะ สุรา เอาไว้ทำอะไรเอ่ย มีรองเท้า นี่ไง รั่ว เฮ้ย รองเท้าเรามีแล้วเหรอ เอาแล้วโล่คือเอาอะไรไปเป็นโล่ได้มั่งเนี่ย คือ เล่นครั้งแรกมันก็จะงงๆนิดนึงนะครับกับ พวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะว่าอันไหนมันสำคัญอันไหนมันหายากอ่ะ เอ้าทำไมออกไม่ได้อ่ะ อย่าบอกนะว่าต้องหาน้องหมาก่อน อารมณ์เหมือนในเกม Last Day ครับ เครื่องบินตกมันจะตรงอีเวนต์เครื่องบินตกอ่ะมันจะมีน้องหมาตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะ อ๋อนี่ไงอื้อหือจริงด้วย เอ้าไม่ขึ้นด้วยนะว่าคืออะไร ของเต็มเอาอะไรออกดีอะ ต้นหอมออกก็ได้ มา อ๋อเล่นเล่นคล้ายๆกันทุกคนก็คือ มันคล้ายกันนะ นะ ที่ซ่อนของลัทธิ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านครับ โอ้ มีความยากแบบเป็นกะโหลกนะเนี่ย กลับฐานเราก่อนละกัน คือเหมือนกับ quest ที่แล้วครับ ให้เราไปตามหาน้องหมาด้วยแล้วก็ให้ไปหาชิ้นส่วนที่ทำกรงนกอะนะ แล้วทำไมมันมาเกิดตรงนี้ <laughs> ตรงคนขี้เรือนนะ โอเค ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอากรงนก ไปใส่นะ ให้เรียบร้อย ดีนะเอาวัตถุดิบมาแบบ ครบ <laughs> โอเค เป้าหมายทั้งหมดสำเร็จแล้ว อ่า ทำภารกิจให้สิ้น อ่ะ ให้เสร็จสิ้นนะ แล้วมันอัปเกรดกล่องยังไงอะ หรือมันได้แค่นี้ อืม ก็ เป็นการเล่นครั้งแรกที่ ก็เล่นได้นะทุกคน เอาจริงๆเกมนี้ คือมันเหมือนเกม Last Day on Earth แหละ แต่เปลี่ยนจากซอมบี้เป็นคนขี้เรื้อนเนาะ แล้วก็ อืม เรายังไม่รู้ว่าวัต อ่า วัตถุดิบแต่ละอย่างมันใช้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ ใช้คราฟอะไรได้บ้างนะครับ มันก็จะยากสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกๆแบบผมนี่แหละนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ มาอยู่ใน <laughs> อ่า ยุคมืดของเกมนะครับ ก็ค่อยๆฝึกเล่นไปแล้วกันนะ แต่เกมนี้ก็ น่าจะมาสัปดาห์ละสอง อี พี นะครับ ค่อยๆเล่นกันไปนะทุกคน เพราะยังไงผมก็ยังให้ความสำคัญกับเกม Last Day on Earth อยู่นะ ส่วนเกมนี้มีคนขอมาก็เล่นให้เหมือนเดิมนะครับ แต่จะ สัปดาห์ละครั้งหรือสองครั้งนี่แหละนะครับ ดูความว่างของผมก่อนละกัน <laughs> นะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนก็ คลิปนี้อาจจะมีเสียงแบบ แหบบ้างอะไรบ้างก็ว่าว่ากันไปนะทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพยายามให้แบบ คุมเสียงตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้หน่อยแล้วก็ เรียนรู้เกมให้มากกว่านี้นะ ตอนนี้คือเล่นหลายเกมแล้วรู้สึกมึนหัว <laughs> นะครับ ลืมไปแล้วว่าเอ้ยทำคลิปอะไรบ้าง ตอนนี้จะมีอยู่ประมาณสี่เกมเนาะ มี Last Day on Earth มีเกมนี้นะครับ มี Devil May Cry แล้วก็ The Battle Cat นะครับ ส่วน อาร์ โอ วี เนี่ย ผมกดลบไปแล้ว แต่ก็อนาคตก็อาจจะโหลดมาเล่นใหม่ได้นะ เพราะว่า มันเด้งออกตลอดเลยทุกคน แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ส่งไปทางแอดมินของเพจแล้วก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรกลับมานะ อืม ก็ไม่เป็นไรครับ อาจจะเป็นที่เครื่องผมก็ได้มั้ง เห็นมีคนโพสต์ บอกว่าอะไรนะ สาเหตุที่ผมเด้งออกก็เพราะว่า หนึ่งเครื่องกาก สองก็เครื่องกากมาก สามก็คือ เกมไม่เหมาะกับคุณอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะ มัน เหมือนก็เข้ามากวนเข้ามาปั่นมากกว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจหรอก บล็อกไปแล้วนะ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สัปดาห์ละครั้งสองครั้งนะเกมนี้ <laughs> โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ